จอมยุทธี Chinese Master นะครับ ผมได้เข้าเรียนกับโค้ชวีนาใน trainer trainer รุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่สนุกสนาน แล้วก็ตื่นเต้นอยากจะเรียนรู้กับโค้ชอันดับอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ จากเดิมที่ผมเป็นคนที่เหมือนกับว่าแต่งตัวสบายๆ แล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้ามีอยู่เต็มตู้นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวไปแต่งตัวมาเนี่ยกี่ปีกี่ปีมันก็เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์เราการแต่งตัวของเราเนี่ยก็ใส่เสื้อสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็ทรงผมก็ปล่อยธรรมดาธรรมดา ซึ่งแต่ก่อนจะบอกให้นะครับว่าผมไม่ได้เป็นแบบนี้มาก่อน แต่ที่เป็นทุกวันนี้เนี่ยมันปรับภาพลักษณ์ขึ้นมาโดยโค้ชวีนานั่นเองนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เรียนกับโค้ชวีนาตลอดทั้ง แปด วันนะครับที่ไปเรียนเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนที่บ้านของโค้ชวีนา แล้วก็มีการ take care ที่ดี แล้วก็โค้ชวีนานี้จะใส่ใจในเรื่องของการดูแล แต่ละคนไปเลยเหมือนเป็นการ coaching ตัวต่อตัวเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยลักษณะสไตล์เป็นแบบไหน character แบบไหนต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนมีมีสีร้อนสีเย็นสีเข้มสีอะไรที่เหมาะแต่ละคน ซึ่งมันแต่ละคนก็มีการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกัน แต่โค้ชวีนาเนี่ยเขาจะใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็สอนให้เรารู้ลึกรู้จริง แล้วก็สอนเข้าใจเป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็แต่ละวันที่เรียนไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ ท่านให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้เราเห็นภาพ ชัดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือ change ทันทีเลยจาก before เป็น after อะไรต่างๆ แล้วผมเชื่อว่าการที่เรามีโค้ชดีๆอย่างนี้อันดับหนึ่งของเมืองไทยมาถ่ายทอดให้เราแบบนี้แล้วก็ถ่ายทอดแบบใกล้ชิด แล้วก็ให้ด้วยความจริงใจ ผมอยากให้ทุกคน มาเรียนในคลาสแบบนี้นะครับ แล้วท่านจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ จากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย มันแบบเหมือนกับเรา change แบบก้าวกระโดดอะชีวิตนั้นๆเรามีคุณค่านะครับ เสื้อผ้าที่เราหยิบแต่ละชิ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมาย เสื้อผ้ามันบอกตัวเราว่าเราต้องการบอกอะไรกับโลกใบนี้ มันมันสามารถเล่าเรื่องของเราได้ มันสามารถสร้าง energy สร้างพลังงานให้เราได้มากมากเลยทีเดียว ดังนั้นผมจึงอยากบอกว่าเมื่อมีคลาสดีๆแบบนี้อยากเชิญชวนทุกท่านให้มาเข้าคลาส แล้วท่านจะรู้สึกว่าชีวิตของท่านเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการที่เรามาเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ แล้วก็โค้ชวีราที่เป็นคนที่แบบว่าให้เรา take action ทันทีเลยครับว่าปรับเปลี่ยนทันทีเลย แล้วเราก็จะเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ